ได้เวลาออกงานมาถ่ายรถแล้วนะครับผมก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะใครที่ ชอบดูเรื่องรถดำไม่โคนะครับวันนี้มาที่ สมพรรอบแคว้นบริการดินนะครับผมถมที่ถมทางติดต่อได้เลยครับผม โอ้โหลองจอดนี่แรงจริงๆลองจอดนี่โอ้ยจุดปูดเลย นี่ครับผม ทีมงาน สมพรรอบแคว้นนะครับบริการ ดินนะครับถมดินขุดสระนะครับผมวันนี้ได้มาดูบรรยากาศครับพื้นที่ตรงนี้2งานทีประมาณ500คันรถนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดตามผลงานกันด้วยนะครับ
Later.
สวัสดีกับบรรยากาศยามเย็นครับผมสายกลางคนรักรถวันนี้จะพามาดูรถ ทีมงานของ พี่ตู่ พี่ตู่นะครับวันนี้จะพามาดูสถานที่เทดินครับวันนี้ ก็ กะว่าน่าจะประมาณ250คันรถนะฮะ เดี๋ยวเราจะมารอดูกันว่าวันนี้ ใกล้หรือยังที่จะครบนะครับผมเดี๋ยวไปสอบถาม ทาง ผู้จัดการก่อนครับว่า ตอนนี้เทไปแล้วประมาณกี่คันรถนะครับนี่ดู ใส่เสื้อเทมากเลยครับ <laughs> ดูที่ประมาณคันรถนี่ อีกกี่คันรถครับผม
อันนี้มันเกือบเต็มแล้วนี่500เที่ยวนี่เหลือประมาณ20
อ๋อ500เที่ยว
อันนี้500ฝั่งนู้น250
อ๋อแสดงว่าที่บริเวณนี้จะมาหมดประมาณสัก700คันรถเนาะ
700
ทั้งสองเจ้า
750เที่ยว
โอ้โหนี่ครับผมวันนี้ก็พามาดูบรรยากาศครับยามเย็นที่ปกติผมจะชอบ ดูเวลา พี่แกขับรถไอ้คันแดงๆตรงนั้นเลยชนดินครับมันมากครับมันดูมวยคู่เอกครับผม <laughs> โอ้เอาซะแบบดูไปด้วยลุ้นไปด้วยนะครับผม มันครับผมมันกว่ามวยครับถ้าใครได้มาดู พี่แกขับรถ ไถไอ้คันนั้นนะครับแล้วดันดินนี่มันมากครับผมมันจริงๆนะครับคนแก่บ้านผมนี่ชกเกือบไปเกือบ10คนนะครับผมไม่ใช่อะไรครับพลาดนะครับผม <laughs> โอ้ยับชนะเมียวนวันนี้พามาดูนะครับสถานที่ที่เทดินนะตรงนี้ก็ ไปทางโน้นด้วยใช่ไหมครับนี่เดี๋ยวจะพาเดินดูครับ ก็
ตามเพลานู่นตีจะซึม
อ๋อนี่ครับผมตรงนี้พื้นที่ตรงนี้นะครับที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเทประมาณ500คันรถนะครับตอนนี้เหลืออีกประมาณ20กว่าเที่ยวจะครบ500เพราะว่าที่ดินตรงนี้ มันต่ำมากนะครับผมเลยต้องใช้ดินเยอะนะครับผมก็600นะครับพื้นที่ตรงนี้อยู่ประมาณ700คันรถ6ล้อนะครับผมแต่ตอนนี้มันจะอันนี้เฉพาะที่ตรงนี้นะครับ500คันรถนะครับผม500คันรถ นะครับส่วนที่จะเป็นในส่วนของตรงนี้ก็ 100 กว่านะครับ100 กว่ารถ100 กว่าคันนะฮะแต่ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าประมาณเท่าไหร่ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการขุด สระน้ำนะครับผมที่ของน้องนาวินนะครับ วันนี้ไม่ได้เจอน้องนะไม่รู้น้องไปไหนนะวันนี้น้องไม่อยู่เราก็เลยมาแอบถ่ายคลิปก่อนแล้วกันนะฮะตรงนู้นครับผมมีการเทดินนะครับ ก็น่าจะอีก หลายร้อยคันนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูก่อนนะครับผม บรรยากาศตอนนี้สดๆครับทุกคนที่จะพาแมวบางปูนมาดูนะครับหลังจากดูรถแต่งมอไซค์ไปหลายแล้ววันนี้เลย ผ่านมาเจอพี่ตู้นะครับผมก็เลย อดีตรองนายกนะครับผม เดี๋ยวจะพามาดู ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของนี่ครับผม บ่อน้ำนะครับผมน่าจะเป็นไส้ไก่หรือเปล่านี่เอามีไส้ไก่ตรงนี้ครับผม โอ้ผมก็ไม่ค่อยได้รู้เรื่องนี้เท่าไหร่แต่ดูว่าสวยงามมากครับผมมีการขุดนะครับเป็นชั้นๆแล้วก็มีการเอา เขาเรียกว่าฟางนะครับมาวางปกคลุมเพื่อหน้าดินเพื่อที่จะไม่ให้หน้าดินทรุด นะครับหรือรั่วไหลอย่างรวดเร็วนะครับ มาดูตรงนี้ต่อแล้วกันนะครับมีการเทดินนะครับ ของ อดีตรองนายกนะครับผมวันนี้มาเทดินให้กับ เจ้าของพื้นที่นะครับตรงนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะลงอีกเท่าไหร่นะครับผมก็ น่าจะเกือบ100 คันรถเหมือนกันนะครับตรงนี้ โอ้โหนี่ครับผม บรรยากาศวันนี้สุดยอดจริงๆแมวโปน นะครับผมโอ้ไม่ได้ไปดูรถตอนเทเลยนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับนี่คือบรรยากาศครับแมวโปนก็คือที่ตรงนี้กับที่ตรงนั้นตรงนั้นคือถมที่อย่างเดียวนะครับผม500 คันรถตัวนี้ก็น่าจะเพิ่มดินอีกประมาณสัก100 กว่ารถนะครับ ตัวเลขยังไม่แน่นะยังไม่แน่ชัดน่าจะประมาณนี้นะครับผม ก็สองเจ้าตรงนี้เทดินน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก ตีไปเลยตัวเลขนะสัก700 คันรถแล้วกันนะฮะ <laughs> โอ้บรรยากาศดีมากครับ เสียดายวันนี้มาไม่เจอน้องนาวินนะครับผมจะได้ถ่ายคลิปด้วยกันสักหน่อยนะฮะ นี่ครับผมสายกลางคนรักรถวันนี้ พามาดูอย่างอื่นไม่พอครับนี่ พามาดูรถ ไถเดินตามนะครับในเมื่อสัก10 ปีที่แล้ว5 ปีที่แล้วนิยมใช้กันมากครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นรถแทรกเตอร์แบบนั้นนะครับผมตอนนี้ก็คันนี้ก็คงจะเหลือใช้แค่เฉพาะ บางคนบางท่านเท่านั้นเอาไว้ใช้แบบเล็กๆน้อยๆประมาณนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ ถึงเนื้อที่จะมาไทยทองไรใช้ตัวนี้คุ้มกว่าครับ นี่ครับผม พามาดูรถไถนะครับผมเดินตาม นะครับ ปกติผมไม่ค่อยได้เห็นการใช้แล้วนะครับผมเพิ่งเห็นคันนี้นะครับที่ยังมีอยู่นะครับที่เอามาใช้งานนะครับอยู่ที่ สวนน้องนาวินนะครับหรือ เป็นญาติพี่น้องของผู้บริหารที่ผมทำงานอยู่นะครับผมก็ สุดยอดจริงๆทุกคนนะฮะใจกลางที่ผมพามาดูจริงๆผมพามาดูคันนี้แหละสายกลางคนรักรถพามาดูรถไถทุกคนนะพามาดูรถไถที่ เดี๋ยวนี้บ้านผมนะครับใช้คำว่าบ้านผมนะไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วบางคนก็จอดทิ้งจอดขว้างไว้เลยนะฮะแต่ที่อื่นที่ผมเห็นก็จะมีการเอามาแต่งเป็นเทรลเลอร์ใหม่ทำอะไรใหม่ก็สวยงามเนาะ แต่ตอนนี้ที่ผมเห็นก็คือ คันรถไถแบบนี้บ้านผมไม่ค่อยได้ใช้การกันแล้วนะครับผมบางคันก็ถึงก็จอดทิ้งไม่ได้เสียเครื่องไม่ได้อะไรนะไม่ได้ใช้งานแล้วก็จอดไว้นะฮะ ก็แต่คันนี้ที่เราเห็นนี่คือแบบ ใช้งานได้นะครับว่า สายพานทุกคนนี่ สายกลางคนรักรถวันนี้พามาดูสายพานครับแจ๋วมากครับผมนี่ สายพานเดียวครับนะก็ ไม่รู้ว่าเขาปลูกอะไรหรือยังเราก็ลงมาเดินนะผม สุดยอดนะครับผม เป็นสมัยที่ใฝ่ฝันมากเลยครับรถไทยสมัยก่อนเนี่ยอยากขับมากนะทุกคน เดี๋ยวนี้ก็ไม่อยากขับเลยนะครับผมเพราะว่าเดินตามไม่ทันเหนื่อยนะครับผม <laughs> มาเดี๋ยวสายกลางของรถพาไปดูรถแทรกเตอร์รถเกรดคันใหญ่แล้วกันนะครับผมวันนี้ก็พามาดูทั้งบรรยากาศของสวนที่กำลังจะเริ่มสร้างนะครับผมมีการถมที่เพิ่มนะครับผมแล้วก็ที่ดินที่กำลังถมที่นะครับอีก500คันรถโอ้โห น่าจะเป็นแสนนะครับผมการถมดินนะฮะ ก็ปะ มาดูกันต่อครับผม นี่ฮะ สายกลางคนรักรถวันนี้ก็ ยังไงอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะครับอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่แต่ว่า รับประกันแน่นอนครับมีเวลามีโอกาสผมจะมาถ่ายให้เต็มที่เลยให้ทุกคนได้ดูนะครับขอแค่ทุกคนเป็นกำลังใจก่อนนะครับผมอาจจะลงอาทิตย์ละคลิปอาทิตย์ละ2คลิปก็แล้วแต่ช่วงเวลาที่ผมว่างเนาะ นี่ครับผม มีหลานๆนี่ฮะมาดูสระน้ำ นะฮะนี่ครับผม รถคันนี้แหละครับผมที่ ถ้า ท่าน พี่ตู้นะครับได้ขึ้นที่ไรนี่บรรลัยแน่นอนนะครับผมทุกคนมันมากนะครับอยากให้ทุกคนได้ดูนะมันจริงๆผมชอบดูแกเวลาขับรถมากคือแบบ ไม่ได้ขับหวาดเสียวหรอกแต่ขับแล้วเวลามันเหยียบเครื่องแรงโอ้มันมากพี่แกขับได้สะใจมาก มาเดี๋ยวพาไปสัมภาษณ์เจ้าของที่นะครับผมเป็น แม่ อะไรหรอกผมจำไม่ได้ ขับด้วยร้อยนี่ครับเจ้าของที่ดินฮะ เพิ่มติดเติมมารวยรถติด นี่ตังจะตุกเทจะเทกี่คันนี่
เทรถตะปิง
เป็นยังเลยอ๋อ
ตะปิง
คลองอะไรมาตรงนี้ เขาไม่บ้างไหม
เทเอาอย่างตุ
อ๋อตุ เยอะ กินน้ำลึกน้อยเนี่ยเฮ้ย เยอะ กินน้ำมูตาหน้าที่นึงกิน
ដេញទេថាទៅនៅរឿយរឿយទៅ
อ๋อโนซันอ๋อดอกก็คืออาจจะบานประบานเลยก็ส่งโอยเธอได้จะได้เรื่อยๆจ้ะ
จะได้
อ๋อ
ก็เลยก็ลวกแร่ลัง700,000 700,000
อ๋อ
ที่เราจ้าบ้านเราเด้
หน่วย
อะไร
โอเคครับผมนี่เดี๋ยวพามาดูรถ6ล้อครับกำลังจะมาเทแล้วครับผมตอนนี้6ล้อเป็นรถของเจ้าของช่อง YouTube หมูเหาเครื่องบินนะครับ <laughs> พี่แกนี่น้ำหนักเกือบ100 กิโลนะครับหมูเหาเครื่องบินนี่เดี๋ยวพามาดูครับทุกคน โอ้โหถอยมาแล้วครับตั้งหลักแล้วโอ้ข้างล่างนี้ข้างหลีข้างล่างสักคลิกเมน ข้างล่างนี้เป็นอุลตร้าแมนนะครับผมถ้ารถพี่แกติดนี่ก็จะใช้สไปเดอร์แมนนี่แหละในการดึงจูงรถนะฮะ มาแล้วครับมาแล้ว โอ้โห นี่ข้างหลังก็จะมีชื่อบอกนะครับผมหมูเฮาเครื่องบิน นะครับใครดูอานายโอนก็จะเห็น แรง คันนี้เพิ่งซื้อมาปีที่แล้วครับผมก็ทำการตกแต่งนะครับผมนี่ สุดยอดเดี๋ยวพาไปทักทายก่อน นะ นี่ เจ้า กี่เที่ยวแล้วครับวันนี้กี่เที่ยวแล้ว16 เที่ยว ว้า สุดยอดครับหมูเห่าเครื่องบินครับฝากติดตามด้วยฮะแรง อันนี้คือทำการติ๊กเอาไว้ครับ นี่ครับผม16 เที่ยววันนี้เบาะ โอ้โห
ว่า 18แล้ว
18แล้ว <laughs> นี่ครับผมยังไงก็ฝากไปกดติดตามช่อง YouTube หมูเห่าเครื่องบินด้วยนะครับผมที่กำลังทำคลิปลงให้เราได้ดูในช่วงทุกวันนี้นะครับผมนี่ฮะ มีลายธงชาติครับผมลายสไปเดอร์แมนชอบมากเลยลายสไปเดอร์แมนนี่ฮะโอ้โห แจ๋วครับ ก็ ตอนนี้ก็ใกล้จะเริ่มเต็มแล้วนะครับผม500รถตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ19เที่ยว19คันรถนะฮะ คุณยายก็เป็นเจ้าของที่ตรงนี้นะครับบอกว่าเทจนกว่าจะเต็มนู่นแหละ นะครับถ้ามันเกิน500ก็ต้องเทให้เต็มนะครับเพื่อที่จะให้ดินเพื่อดินมันทรุดลงนิดนึงนะครับแต่ดูไปแล้วน่าจะไม่ทรุดครับแน่นมากตรงนี้ โอ้ เดี๋ยวถ้าผม หน้าที่โอ้ เจ็บได้
อีกชุดหนึ่งปอนำโชค
เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งปอน้ำโชคมาเดี๋ยวจะพาไปดูปอน้ำโชคอยู่ทางโน้นครับผมพรุ่งนี้จะพาไปดูปอน้ำโชค นะครับผม
มีรอบเว้นรุ่งเจริญทรัพย์อยู่ตรง
นี่ครับผม อันนี้ทีมงานสมพรรอบแคว้นนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูทีมงาน ปอน้ำโชค
ปอนำโชคของ ปเกเปียน
ของเท่าแก่เปียนะครับบ้านกะลันนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกันใครที่อะไรนะ <laughs> ก็ใครอยากจะติดตามนะครับผมเดี๋ยวฝากไปติดตามให้ด้วยนะฮะผมเดี๋ยวจะพานำคลิปมาดูอาจจะดูคลิปรถเทดินบ้างคลิปเกี่ยวกับรถกระรานี่แหละวันนี้มาก็ได้คลิปแล้วเมื่อกี้ให้ไปดูแล้วรถไถนะครับช่วงนี้ นะครับแล้วก็พร้อมกับคลิปที่เราจะถมดินตรงนี้เยอะๆ นี่ฮะ สายกลางคนรักรถเราก็จะนำเสนอในคลิปประมาณนี้ครับเกี่ยวกับรถกระรารถไม่โครถมอเตอร์ทรงรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามพวกเราทีมงานด้วยนะครับผมช่วงนี้บรรยากาศยามเย็นนะครับเดี๋ยวเราดูอีกคันต่อไปแล้วกันนะครับที่จะมาเทนะครับอีกสักคันหนึ่งแล้วกันแล้วเราค่อยอำลาพาจากกันในช่วงเวลานี้ช่วงนี้น้องๆหนูๆกำลังสนุกกับการ วิ่งเล่นกับพื้นที่ที่กำลังถมดินนะครับแต่ก่อนนี้เป็นทุ่งนาลึกลึกมากครับตรงนี้ ลึกจนแบบ โอ้ได้พื้นที่ประมาณอันนี้ได้ถมลาบัตร2 งาน นะครับ
ลึกไอ้โมปีเม็ดเดียว
อ๋อ
ปีลอง
โอเคครับดูจากถนนลงไปตรงนู้นนะครับมันจะลึกประมาณ2 เมตรกว่านะครับก็เลยต้องถมให้สูงกว่าถนนนิดนึง ก็จะเป็นในส่วนของ ที่ตรงนี้เห็นถามเมื่อกี้ว่า2 งานนิดๆนะครับก็ เทดิน500 คันรถก็ทุกคนก็ลองคิดดูว่ามันลึกแค่ไหนนะครับถึงต้องได้ใช้รถใช้ดิน500 คันรถนะครับผม6 ล้อครับเดี๋ยวเราดูในคันต่อไปครับ เอาละครับผมรถคันนี้มาแล้วครับรอดูว่าใครจะเป็นคนขับครับ วันนี้เราอยู่กับทีมงาน สมพร รอบแควนครับ นี่ฮะ เป่าตีนซิงครับข้างหลังก็จะเป็นในส่วนของโดราเอมอนครับ นี่ฮะ ทีมงานนี้ดินเต็มคันรถแน่นอนครับ นี่ นะครับจะจมไหมครับ จมไหม น่าจะไม่จมครับเทก่อนนะรู้ทันนะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปถามกันว่าได้กี่เที่ยวแล้ววันนี้ บานมาที่ไว้
นี่เนาะ
ถึง20เที่ยวหรือยัง ฮะ
24
24เที่ยวบาทแจ๋วไป ต่อตีนซิ่งครับผม ฉายา นี่ครับผม นี่แหละของแท้ต้องมีเสียง นี่ วันนี้ก็ โอเคครับผมไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับวันนี้อยู่กับทีมงานนะครับผมสมพรรอบแคว้นบริการดินนะครับผมถมที่ขุดสระขุดน้ำขุดคลอง ขุดโอ้หลายๆขุดแหละครับผมนะครับจะขุดเป็นโคกน้องนาขุดสระน้ำ ขุด หลายอย่างนะครับผมก็ฝากทีมงาน พี่สมพร พี่สมพรรอบแคว้นด้วยนะครับผมพูดถูกพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็ไว้อัปเดตในวันต่อๆไปแล้วครับถ้าที่ตรงนี้เสร็จเดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่า500คันรถตรงนี้จะเต็มหรือไม่เต็มนะครับตอนนี้ก็ เทมาเพิ่มแล้วอีก4คันรถก็เหลืออีกประมาณสัก16นะครับผม16คันรถสุดท้ายนี้นะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปวันนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีสวีดัสครับฝากช่อง น้อยๆไว้ด้วยนะครับผม